รอยริ้วรอยอะไรหลงเหลือก็ขายตามสภาพนะครับ ความพิเศษของคันนี้คือเขาเสริมแหนบมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เอาไปรับงานบรรทุกเนี่ยโอ้สุดยอดคุ้มมากๆเลย แล้วช่วงท้ายบอกเลยเราขายราคาเบาๆ สวัสดีครับพบกับนัก 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้ มาเป็นคิวของกระบะตอนเดียวกันบ้างดีกว่านะครับมาเอาใจเป็นแฟนสายทำมาหากินกันบ้างดีกว่า เป็นรถใช้งานครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมีธุรกิจเล็ก ๆ หรือว่าจะเอาไปขนของไปใช้งานบรรทุก บอกเลยคันนี้คุ้มมากๆครับ เพราะว่าแบรนด์นี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนกับคันนี้เลย 2010 TOYOTA HILUX VIGO ตอนเดียว ดีเซล 2.5J เกียร์ธรรมดาใหม่ 230,000 กิโลเมตร คันนี้ปีผลิต 2010 แท้นะครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย โอ้ สุดยอดนะครับ อายุของเขา 14 ปีพอดี ถ้าหารเฉลี่ยออกมากับเลขไมล์203,000 ก็ต้องถือว่ายังน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่านี่ 14 ปีแล้วนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 230,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ก็ตามสไตล์รถใช้งานรถบรรทุก แล้วก็ 14 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการเก็บสีมันมีแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ วันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพ เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่เราตีแลกเข้ามา แล้วช่วงท้ายบอกเลยเราขายราคาเบาๆเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยมาดูพร้อมกันนะครับ มันก็จะเป็นงานพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะฮะ ไม่ได้เป็นโครเมียมอะไรนะโลโก้ก็ลอกๆ เปื่อยๆตามอายุนะฮะ ไฟหน้าเหลืองๆเบาๆ อันนี้ขัดให้แล้วนะฮะ ก็ยังพอใช้ได้ เป็นโครม multi-reflector ด้านล่างก็เป็นฝาพลาสติกไม่ได้มีไฟตัดหมอกอะไรให้ ไฟหน้าก็เป็นโคม multi ทั่วไปนะ อันนี้ขัดขึ้นมาก็โอเคนะ ยังพอใช้ได้ เรื่องสีขออนุญาตไปตามนี้เลย แต่ดูแล้วใช้ได้นะ ไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่โต อย่างมากก็สะเก็ดหินเบาๆกับขนแมวนิดหน่อย ขอไปจัดว่ายังบางนะฮะ กันชนรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะฮะ ก็ตามสไตล์รถกระบะตอนเดียวก็เรียบร้อยดี อ่านมุดกันนิดนึงแล้วกันช่วงล่างด้านหน้าก็ยังใช้ได้นะฮะ ยังสวยไม่มีน้ำท่วมอะไร แถบขวากันต่อนะฮะ ก็ตามสภาพนะฮะ แต่เจ้าของเดิมเขาก็เคยเก็บสีมาให้เราแล้วก็ขอบคุณมาก ถ้ามีรอยริ้วรอยอะไรหลงเหลือก็ขายตามสภาพนะครับ แล้วคนซื้อไปก็ไม่ต้องไปทำนะฮะ รถพวกนี้เอาไว้ทำมาหากินไว้หาเงินหาทอง อย่าไปลงทุนกับมันเยอะ เอาเป็นว่าเครื่องยนต์ดีช่วงล่างแน่นสุดยอดแล้ว ขอไปจัดว่ายังบางนะครับ ไม่มีรอยอะไรใหญ่โตรุนแรง นะครับมีก็ขนแมวบางๆประปรายช่างมันนะครับมือจับสีดำด้านมีฟิล์มมีกันสาดเรียบร้อยกระจกเป็นพลาสติกดำด้านๆหน่อยไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับตัวล้อก็เป็นล้อกระทะแน่นอนอยู่แล้วครับตามสเปครถตอนเดียว มีฝาปิดให้นะฮะ แล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone เบอร์ 215 70 R15 ยางก็ไม่ได้ใหม่นะฮะปี 17 อันนี้ก็ขายตามสภาพเช่นกันแต่ดอกยังพอได้ อีกสักปีหนึ่งใครซีเรียสมากก็ไปเปลี่ยนกันเองนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมความพิเศษของคันนี้คือเขาเสริมแหนบมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เอาไปรับงานบรรทุกเนี่ยโอ้สุดยอดคุ้มมากๆเลยเสริมแหนบลงทะเบียนในเล่มเรียบร้อยนะฮะเราไม่ต้องไปลงทุนแล้วเพราะฉะนั้นล้อด้านหลังมันก็จะเป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็ยางหลังมันก็จะเบอร์ใหญ่หน่อยเป็น Bridgestone ดูอะไรวะเนี่ย Duravis R611 เลยนะครับเป็นยางแบบงานรับงาน ของพวกรถบรรทุกเบานะฮะ light truck ปียางปี 17 พอได้นะฮะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็พอไปได้สักปีหนึ่งใครซีเรียสไปเปลี่ยนกันเองนะฮะแชสซีสวยงามแหนบเนิบสวยงามนะไม่มีน้ำท่วมอะไรเลขตัวถังรุ่นนี้ดูง่ายครับ MR0CS แล้วก็ลงท้าย9 9 หรือ 8 ว่า914 อะไร 33 นะฮะโครงสร้างนะฮะประตูฝั่งคนขับเปิดมาแล้วก็สติกเกอร์เรียบร้อยเดิมๆเลยนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์ก็สวยงามอยู่ครบ เสาด้านหน้าคนขับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะซอกในก็แห้งๆนะแก้มขวามีถอดมาเก็บสีบ้างนิดเดียวตามกาลเวลา 14 ปีมีกันบ้างเป็นหลังคาเหล็กมีพร้อมผ้าใบอันนี้เจ้าของเดิมแถมมาก็ขายตามสภาพนะฮะ มายังไงก็แถมไปอย่างนั้นเลยนะฮะมีรูบ้างเบาๆก็สูงโดยคร่าวประมาณนะจากพื้นน่าจะ2 เมตรครึ่งโดยประมาณ2 เมตรครึ่ง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเอาไปทำงานนี่เราได้ตัว หลังคาเหล็กนี่ก็คุ้มเลยนะฮะมีกันชนหลังมาให้จากเจ้าของเดิมแถมมาให้ไฟท้ายซ้ายสวยฝาท้ายสีสันใช้ได้มีรอยนิดหน่อยช่างมันไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์นะฮะ เปิดออกมาแล้วนะฮะก็เป็น ตัวอะไรอะโครงหลังคาเหล็กแบบนี้นะฮะด้านในก็ตามอายุตามการใช้งานนะฮะ มีผ้าบงผ้าใบก็มีขาดบ้างเบาๆแต่รถแสนกว่าบาทท่านเอาไปทำงานผมว่าก็ยังคุ้มนะฮะตัวพื้นก็ มี liner ให้นะฮะมีริ้วมีรอยตามสภาพตามกาลเวลา 14 ปีแต่ก็ยังใช้ได้นะฮะเอาไปบรรทุกอะไรก็ยังโอเคมากๆส่วนฝาท้ายก็จะเปิดปิดแบบนี้นะฮะ แบบนี้ตะเข็บซ้ายขวาก็โอเคตามอายุฮะแต่เดิมๆนะก็ไม่ได้มีชนหนักไม่ได้มีน้ำท่วมอะไรผ่านการใช้งานมาสมบุกสมบันก็ตามสไตล์รถตอนเดียวนะฮะด้านหลังมุดกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ล้อไหล่ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับช่วงล่างเพลาล้อแชสซีแหนบเหนิบอะไรก็ยังสวยงามไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับมาต่อแถบซ้ายกันเลยนะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ดูดีนะเรียบร้อยเขาก็เก็บสีมาให้เราแล้วก่อนจะขายนะครับเท่าที่ดูก็ใช้ได้นะฮะขอไปก็จัดว่ายังบางนะ มีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อยนะอันนี้ขายตามสภาพนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำหรอก นะเอาไว้ใช้งานก็ขับไป นะ ผิวพรรณที่เหลือก็โอเคนะฮะใช้ได้นะครับกระจกข้างสีดำด้านไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้มือจับสีดำด้านมีฟิล์มมีกันสาดให้นะครับ ส่วนล้อด้านหลังก็เป็นล้อกระทะแน่นอนอยู่แล้วยางปี 2017 นะฮะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ขายตามสภาพแต่ก็ยังพอได้นะครับแชสซีแหนบก็เดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหน้าก็ล้อกระทะเหมือนกันนะฮะยางบริดสโตนปี 17 เช่นกันนะฮะดอกคู่หน้าก็โอเคหน่อยนะจะดูดีกว่าคู่หลังอันนี้ก็ขายตามสภาพซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะประตูฝั่งซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสาหน้าซ้ายก็อยู่ครบนะฮะซอกเสื้ออะไรอันนี้มีลองสีนะฮะเคยเก็บสีมาบ้างนะแต่ว่าโดยรวมก็ใช้ได้เม็ดอาร์คยังอยู่ดีนะครับแคมซ้ายก็น่าจะ มีเก็บสีมาตามอายุนะ14 ปีต้องเคยมีแน่นอน ภาษีต่อแล้วหมดกันยาปีหน้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากกระจกเคยเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทนทานใช้งานง่ายประหยัดอะไรถูกทนไม้ทนมือนั่นก็คือ 2.5 ดีเซล D4D นะฮะ102 แรงม้าครับมาพร้อมเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดถึง 15 โลลิตรครับ ไมล์แท้ฮะ 230,000 โลกับอายุรถ 14 ปีก็ถือว่าเกณฑ์ทั่วไปนะครับ โครงสร้าง ฝั่งขวาถ้าซอกด้านในก็ เดิมๆนะฮะตัว R คมๆน็อตเดิมๆนะ เบ้าโช้คก็สวย มีพ่นบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ก็ใช้ได้ฮะเดิมๆนะไม่มีชนหนักอะไรด้านหลังก็เดิมๆซับในก็เดิมๆแต่แก้มมีถอดเก็บสี ก็ตามอายุ 14 ปีต้องเคยกันบ้าง นะส่วนด้านในซับในเดิมเลยนะฮะคานก็เดิมนะฮะฝั่งขวาตัว R คมๆสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะฮะคานหน้าก็เดิมนะรุ่นนี้คานต้องมีเลข 5 หลักแบบนี้ยังสวยมากรูกลมคมกริบ ด้านล่างลองมองไปคานก็ยังสวยใช้ได้นะฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะด้านหน้าสติกเกอร์ยังอยู่ครบคานซ้ายต้องมีตัว L อยู่ในวงกลมแบบนี้ผิวพรรณแห้งๆเบ้าโช้คแห้งๆเลย แบตเตอรี่ปี 66 เดือน 3 เกิน 6 เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนออกรถนะฮะแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะก็ยังสวยงามเรียบร้อยเนียนๆเลย เลขเครื่อง 2KD นะฮะ เลขตัวถัง MR0GS ลงท้าย 091433 ผลิตประกอบประเทศไทย สติกเกอร์มกเรียบร้อยสวยงามเบ้าโช้คสวยงามซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันแก้มซ้ายแก้มขวาเคยถอดมาเก็บสี ซอกในน็อตเดิมๆตัว L คมๆฝาหน้าก็เคยถอดมาเก็บสีเช่นกันน็อตมีถอดนะฮะด้านใต้ มีพ่นบ้างเบาๆ แต่ไม่น่าเกลียดยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ นะฝาหน้าเคยพ่นมานะครับมีพ่นตามอายุ 14 ปีเคยพ่นกันแน่นอนนะครับน็อตมีถอดมาเก็บสีนะครับ ก็ตามสไตล์รถใช้งานขนของนะฮะเรื่องความเดิมอย่าไปคาดหวังมากเอาเป็นว่าวันนี้เครื่องยนต์เขาแน่นเขาฟิต เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยฮะไป โอ้โห ไมล์ 200,000 กว่าโลแต่เครื่องนี่ยังสุดยอดฮะแน่นมากฮะฟิตมากยังใช้ได้อีกยาวแน่นอนเดี๋ยวไปดูด้านในกันรถตอนเดียวตามสเปค น่าจะเป็นเบาะแบบนี้แหละนะจากโรงงานน่าจะเป็นเบาะนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ใช่เบาะผ้าเป็นเบาะหนังเทียมล้วนๆนะฮะตามสเปคโรงงานเป็นสีเทาด้วยเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยโดยภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้ นะมีถลอกบ้าง นะมีเหี่ยวมีย่นอันนี้ขายตามสภาพเช่นกันเพราะว่าเป็นรถเอาไว้ทำมาหากินนะฮะเรื่องความสวยความงามเอาไว้ทีหลังแต่ภาพรวมมันดูดีอะนะมันก็ดูดีสมวัยมัน14 ปีก็ยังใช้ได้นะส่วนกระจกก็คลาสสิกเป็นมือหมุนอยู่แล้วล่ะรถตอนเดียวนะเอาไว้ให้ลูกน้องขับก็ใช้มือหมุนไปออกกำลังกายแขนในตัวนะฟิล์มพอได้นะยี่ห้ออะไรไม่รู้พอได้ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะเอาไว้วางพวกแม่รงแม่แรงอุปกรณ์อะไรนิดหน่อยเบาๆนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็ใช้ได้ฮะงานพลาสติกล้วนๆฟิล์มอะไรไม่รู้ก็พอได้นะฮะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะกระจกมือหมุนนะฮะก็ดีอย่างทนทานไม่ต้องซ่อมอะไรนะตัวเบาะก็ตามสภาพนะฮะ มีขาดมีเหี่ยวมีย่นก็โอเคอะตามสภาพแต่ 90% ก็ยังดูดีอะนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเอาไว้เก็บของอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับลองขับกันดีกว่าไปอันนี้รถกระบะตอนเดียวแน่นอนกุญแจก็มาแบบเรียบๆนะฮะมาแบบนี้เลยไม่ได้มี option อะไรเป็นพิเศษนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแลน ป๊าบใหม่ 238,000 โลกับอายุรถ 14 ปีประมาณนี้แหละ เปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ธรรมดาปรับได้4ระดับความแรงปรับอุณหภูมิแบบ manual ปรับได้2ทิศทาง แอร์โอเคนะเย็นสบายดีใช้ได้ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีเทาเข้มแข็งๆมีริ้วมีรอยตามกาลเวลาตามสไตล์รถใช้งาน นะรถแบบขับส่งของนู่นนี่ริ้วรอยก็ต้องมีกันบ้าง ส่วนถุงลมไม่มีให้นะฮะก็จะเป็นเก๊ะไว้เก็บของฝั่งนี้ก็ไม่มีถุงลมนะฮะเรียบๆไป นะครับ หน้าจอก็ขายกันแบบคลาสสิกเดิมๆเลยฮะเป็นเครื่องเสียงเดิมติดรถมาไม่มีจออะไรให้เป็นของเดิมโตโยต้าตั้งแต่สมัยปี 2010 นู่นเลยนะครับยังใช้ได้ไหม
ตามข้อมูลจริงคือการลงทะเบียนเข้าร่วม
ยังใช้ได้ก็โอเคนะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มอะไรไม่ทราบนะครับเพิ่มมาไม่รู้อะไรช่างมันมีที่จุดบุหรี่มาให้เนาะเกียร์ก็เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับก็ใช้ง่ายนะค่อนข้างคุ้นไม้คุ้นมือกันเป็นอย่างดีสำหรับเกียร์5เกียร์นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ถอย นะก็ได้เรื่องพละกำลังและก็ความทนทานเบรกมือก็ตามสไตล์รถกระบะนะครับ พวงมาลัยเป็น power ด้วยอันนี้ดีได้ power 2ทิศทางขึ้นกับลงขึ้นลงขึ้นลงจบนะฮะ แล้วก็กระจกมือหมุนนะฮะ ตามสไตล์รถเชิงพาณิชย์เนี่ย มือหมุนออกกำลังกายแขนอ่ะ มีร่องวางแก้วน้ำให้นะซ้ายขวาก็โอเคนะครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนไหมไม่มีอะไรเลยอ๋อการโยกใช้การโยกได้โอเคมีไฟให้ดวงหนึ่งด้านหน้านะครับ ที่บังแดดสีเทา ขวาเรียบๆซ้ายก็เรียบๆนะครับเพดานเป็นสักหลาดสีเทาก็ตามอายุนะฮะเปื่อยๆนิดหน่อย นะฮะเปื่อยๆเบาๆก็ยังพอดูดีอยู่มาต่อเกะซ้ายดีกว่ามีอะไรให้เรา ก็มีแฟ้มให้ด้วยนะมีคู่มือก็ยังมีให้นะฮะ นะมีคู่มือมีแฟ้มให้เรียบร้อย สำเนารถฮะคันนี้ซื้อเงินสดซะด้วยผู้ชายขับมือแรกมือเดียวโมเดลผลิตปี 2010 ครับป้ายกรุงเทพจดทะเบียนก็ 2010 ครับสีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง MR0CS แล้วก็ลงท้าย 00091433 เครื่องยนต์ 2KD 6614047 ดีเซล 4 สูบ 2.5 ลิตร 102 แรงม้าครับลองขับกันดีกว่า เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ก็ใช้ไม่ยากนะ วีโก้นี่ผมชอบอย่างนี้คือคันเกียร์มันสูง จับง่ายนะฮะบางรุ่นคันเกียร์เตี้ยนิดเดียวอันนี้สูงมากที่เปลี่ยนเกียร์นี่ง่ายเลย 2.5 ดีเซลนะครับ 102 แรงมาออกตัวไปก็โอเคนะฮะไม่ได้พุ่งมากนะฮะเพราะมันเป็นรถแบบรถตอนเดียว คงจะไม่ได้เน้นสวิตช์สวัสดแต่เรื่องงานบรรทุกนี่ผมว่าเหลือๆเบรกยังใช้ได้นะฮะช่วงล่างก็พอได้ นะแอร์เย็นสบายเครื่องเดินเรียบใช้ได้มี power ให้ด้วยนี่นะฮะ แต่ออปชั่นไม่มีอะไรให้นะอันนี้ขายตามสภาพกล้องหลังไม่มีให้มีกล้องหน้าให้อย่างเดียว นะครับ ก็ส่วนใหญ่คนขับฝีมือกันอยู่แล้วฮะรถกระบะตอนเดียวขับส่งของพวกนี้สบายๆนะครับ วันนี้ที่เราจำกัดเหลือเกินเราคงทดสอบวงเลี้ยวอะไรกันมากไม่ได้นะฮะลองกันพอหอมปากหอมคอพอนะใครสนใจก็เดี๋ยวยังไงมาลองกันให้เต็มที่ละกันคันนี้ไม่ได้มีวารันตีไม่มีรับประกันหลังการขายให้นะฮะเพราะว่า14 ปีแล้วไม่ 200,000 กว่าโลแล้วอันนี้ขายตามสภาพแต่ก่อนออกรถเข้าศูนย์โตโยต้าให้เช่นเดิมดูราคากันดีกว่าไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อไว้ทำมาหากินไว้บรรทุกนะฮะกระบะตอนเดียวที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนของเครื่องยนต์ค่าดูแลค่าอะไหล่ค่าบำรุงรักษาถูกมากๆและประหยัดน้ำมันก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ 2010 TOYOTA HILUX VIGO ตอนเดียวดีเซล 2.5J เกียร์ธรรมดาใหม่ 230,000 กิโลเมตรก็ตามอายุนะฮะ 14 ปีแล้วกับเลขไมล์ 203,000 ถ้าหารจริงๆก็ตกปีหนึ่งก็ไม่เยอะนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของรถใช้งานนะครับรับประกันโครงสร้างฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 230,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับคันนี้ได้รถบ้านมือเดียวด้วยนะฮะแต่ก็ตามอายุนะ 14 ปีเพราะฉะนั้นเรื่องเก็บสีมันเคยมีแน่นอนนะฮะแต่ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมเนี่ยสบายใจได้ว่าไม่มีและเสริมแหนบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นใครจะเอาไปงานบรรทุกหนักๆนี่โอ้โหคุ้มมากๆนะราคากันเลยดีกว่านะฮะ Walk in หน้าร้านวันนี้เราตั้งขาย 199,000 บาท ยังพอจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะยังพอจัดได้ยังไงลองติดต่อฝ่ายขายดูนะครับเพราะว่าอายุรถเริ่มเยอะบางไฟแนนซ์อาจจะรับบ้างไม่รับบ้างไม่เป็นไรทั้งเงินสดเงินผ่อนราคาพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เลยลดเลยครับเหลือเพียง 179,000 บาทนะ แต่คันนี้ 14 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนตรงๆว่า warranty หลังการขายไม่ได้มีให้นะครับต้องขายตามสภาพนะครับเพราะวันนี้เป็นรถที่เราตี turn ตีแรกมาแล้วก็ด้วยอายุอานามของเขา 14 ปีเข้าไปแล้วแต่ว่าอย่างน้อยเดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เหมือนเดิมครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแล้วก็แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีเหมือนเดิมเลยนะอ่ะแม้ว่าจะไม่มี warranty ให้นะแต่ก็ดูแลเช็คอะไรถ่ายของเหลวให้อย่างดีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุ้มค่าน่าใช้จริงๆใครสนใจอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาทีรีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com